In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแก่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่จะได้ทำความเข้าใจในครั้งนี้ก็คือ เกี่ยวกับการระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของคนเรา ที่ผมนำประเด็นนี้มาพูดคุยก็เนื่องจากว่า เรามัก จะไม่ค่อยระมัดระวัง กับเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น เนื่องมาจากว่าเรา เผลอเรอ แล้วหรือว่าหลงไหลกับการดำเนินชีวิตในเรื่องของความสุขสบาย ในเรื่องของการที่ว่า เราสะดวกในเรื่องที่เราจะจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการที่เราจะดำเนินชีวิตประจำวันเรามีความสะดวก เราเลยขาดการระมัดระวังว่า สักวันหนึ่งเนี่ยอัลลอฮ์อาจจะให้เรานี่ตกทุกข์ได้ยากลำบากในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆแล้วเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อของอะไรก็ตาม ถ้าเกิดขึ้นโดยไม่ระวังนี่นะครับ มันจะทำให้เสียความรู้สึกมาก เหมือนอย่างคำพูดคำหนึ่งที่ได้พูดว่า บางคนนั้นอาจจะแรงแต่ไม่ระวัง ถ้าแรงแบบไม่ระวังนั้นแน่นอนและเกิดอันตราย คนเราจะแรงก็ต้องระวังเหมือนคนขับรถ ถ้าจะขับรถให้เร็วให้แรงเนี่ยการระมัดระวังก็ต้องมีเพิ่มขึ้น ถ้าปล่อยไปในรูปแบบที่ว่าสบายๆไม่ระวังไม่ระวังอะไรทั้งสิ้น ผลสุดท้ายแล้วเราก็เหยียบคันเร่งให้มันแรง แรงแบบไม่ระวังนั้นแน่นอนเหลือเกินอันตรายมันก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ท่านพี่น้องทั้งหลาย ทุกย่างก้าวของ ผู้ที่มีความศรัทธานั้นนะ เราจะต้องเป็นผู้ที่ระมัดระวัง อยู่สองประเด็นหลักๆประเด็นที่หนึ่ง ก็คือ เราจะต้องระวังไม่ให้เราถลำไปในเรื่องที่ไม่ดี เราจะต้องระมัดระวัง ว่าเราเนี่ย ก้าวเดินมานี่ ไปในเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ ว่าเรากระทำไปในเรื่องนี้นั้นเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามหรือไม่ ระมัดระวังไม่ให้ถลำไปในเรื่องที่เสียหาย นี่คือประเด็นที่หนึ่ง อะไรที่ตัวเราที่มีความเสียหายเราก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้มันถลำเข้าไป ประเด็นที่สอง จะต้องระมัดระวังสิ่งที่ดีที่มีที่ตัวเอง อย่าให้มันหลุดลอยไป อย่าให้มันเสียหาย เราเป็นผู้ที่กระทำดีอยู่แล้วอย่าให้ภาคผลในคุณงามความดีที่เรากระทำนั้นหลุดไปอีก นี่ก็ต้องระวังนะครับ ของดีมีอยู่ที่ตัวเราที่เราทำไว้นี่ต้องระวังอย่าให้สูญหาย ถ้าของไหนที่ไม่ดีเราอย่าก็เอาตัวเราเข้าไป วะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะลุกะ และพวกเจ้าจงอย่าได้นำตัวของพวกเจ้า เข้าไปสู่ความวิบัติ ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าอะไรก็ตาม ที่เราทำไปแล้วเกิดความเสียหาย เราก็อย่าให้ มันได้เกิดขึ้น แต่ส่วนใดที่เราทำไปแล้ว มันจะดี เราก็ทำไปแล้วก็ระมัดระวังอย่าให้มันหลุดลอยไปเช่น เรานี่เป็นคนที่ทำอามัลอิบาดะห์ เรื่องของการละหมาดก็ดีจ่ายซะกาตก็ดี เราทำเนี่ย เราตั้งใจทำด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะตอบแทนให้เราก็มีความหวังอย่างนั้นตอบแทนคุณงามความดีให้ อันนี้ถ้าเราไปโอ้อวดเราไปตะกบุร การงานของเราที่ทำไปนั้นผลบุญมันก็จะ สูญหายไป เช่นเราละหมาดจ่ายซะกาตเนี่ยถ้าเราไม่ไปโอ้อวดไม่ริยะไม่แสดงในรูปแบบที่ว่าเป็นคน เหนือคนอื่นเป็นคนที่ทำอามัลอิบาดะห์นี่เก่งกาจสามารถอะไร เราไม่ไปโอ้อวดเราไม่ไปคุยโวอะไรกับใครอามัลอิบาดะห์ก็ติดตัวเราไป แต่ถ้าเราไปคุยเมื่อไหร่เช่นเราบริจาคเท่านั้นเท่านี้เราไปโอ้อวดไปคุยเพื่อที่จะแสดงออกในรูปแบบของการที่ว่าเหนือคนอื่น อันนี้แหละครับ ก็จะเข้าอยู่ในข่ายของการที่ว่าไปโอ้อวด นี่ก็คือจะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะได้พูดคุยกับท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่จะให้ระมัดระวัง ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูคุซูฮิซรกุม มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ย พวกเจ้าจงยึดเอาการระมัดระวัง ในพวกเจ้า ก็แสดงทุกคนนั้นจะต้องอยู่กันอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะมีคนมาทำลายล้างเรา มีคนที่จะมาทำลายล้างเรื่องของศาสนาทำลายล้างครอบครัวเราอะไรก็ตามเราก็จะต้องเป็นคนระมัดระวังอยู่ตลอด อันนี้การระมัดระวังนี่นะครับ แน่นอนเหลือเกินเราจะต้องเป็นผู้ที่ ศึกษาหาข้อเท็จจริง ในแต่ละเรื่องที่เราเข้าใจว่าเราจะต้องระวังนั้นน่ะมันมีความลึกตื้นหนาบางแค่ไหน บางคนบอกโอ้ยเราไม่ต้องไประวังอะไรมอบหมายอย่างอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว แน่นอน การมอบหมายนั้นเป็นหน้าที่ของมุมินทุกคนจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ แต่อย่าลืมว่าการมอบหมายเนี่ยนะครับ มันมีหลักสำคัญอยู่สองหลัก หลักที่หนึ่งก็คือว่า จะต้องยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยแท้จริงว่าเรื่องนี้มันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ นี่คือข้อที่หนึ่งหัวใจจะต้องผูกมัดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมั่นคง ประเด็นที่สองนั้นให้เราดำเนินชีวิต เป็นไปตาม เหตุ ที่มีสาเหตุ นะครับ มีสาเหตุก็คือหมายความว่าสาเหตุที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมันมีอะไรยังไงเราต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เช่นเรามอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทรัพย์สินของเราอย่างหนึ่ง แน่นอนเรามอบหมายต่ออัลลอฮฺแต่ว่าเราจะต้องดำเนินการตามรูปแบบของเหตุ สาเหตุก็คือว่าของชิ้นนี้เราได้ เก็บเอาไว้มิดชิดดีแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราปล่อยปละละเลยไปกลางถนนหนทางใครมาหยิบได้โดยสะดวกอันนั้นไม่ใช่ เราจะต้องเป็นผู้ที่ดูแลควบคุมให้ดีถ้าหากว่ามันหายอันนี้เขาเรียกว่าเราก็ได้ทำสุดความสามารถแล้วก็สองประการนะครับ ฉะนั้นการที่เราต้องมาระวังแล้วก็ประการหนึ่งที่อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายในเรื่องการระมัดระวังนี่นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะมาล่อใจหรือทำให้เราเกิดความพึงพอใจในเรื่องของ หมายถึงว่าในเรื่องของทรัพย์สมบัติ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ นี่แหละครับ จะทำให้เรานี่ได้หันเหออกไปในรูปแบบของการที่ว่าขาดความมั่นคง โดยขาดจุดยืนในหลักการได้ก็เนื่องมาจากว่าเราเห็นของที่จะได้มานั้นมันมาก หนึ่งละ สองสิ่งที่จะได้มาด้วยกับตำแหน่งคืออำนาจที่สูงส่ง ตรงนี้ก็หมายว่าเมื่อเรามองไปแล้วมันจะได้มามากเนี่ย ตรงนี้แหละเราจะต้องระมัดระวังให้มากว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์หรือเป็นสิ่งที่ทำลายให้เกิดความเสียหาย ตรงนี้นะครับ เราจะต้อง พูดคุยกันให้เข้าใจตั้งแต่ในครอบครัว อย่าหัดให้เป็นคนที่โลภ อย่าหัดให้เป็นคนที่หลงไหลกันในเรื่องของทรัพย์โดยไม่คำนึงถึงสิทธิของตัวเองหรือไม่ อิสลามไม่ได้ห้ามในเรื่องการที่จะมีทรัพย์สินมาก อิสลามไม่ได้ห้ามในเรื่องของการที่เราจะมีตำแหน่งหน้าที่ ในการงาน ที่ถูกต้อง แต่ถ้าว่าการที่เราจะได้มานั้นน่ะ ที่เราต้องการมากนั้น ทำอย่างไรให้ได้มาก ต้องคำนึงถึงวิธีการที่จะได้มาด้วย ไม่ใช่ไม่คำนึงถึงวิธีการที่จะได้มาจะได้รูปแบบใดก็ตามให้ได้มากพึงพอใจฉัน ได้ตำแหน่งสูงจะได้มาด้วยการที่ว่าข้ามหัวคนอื่นหรือว่าใช้ เงินทองไป ยัดใต้โต๊ะอะไรก็แล้วแต่ไม่คำนึงถึงจะคำนึงถึงอย่างเดียวว่าให้ได้มามีตำแหน่งสูงๆก็ถือว่าฉันพึงพอใจ อย่างนั้นหรือเปล่า ก็อยากจะฝากอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้เพื่อที่เราจะได้ระมัดระวังได้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า กุลยะลายัสตาวิลคอบีซุวัตฏอยยิบุวะลาอะญะบะกะกัสเราะตุลคอบีซิ ฟัตตะกุลลอฮะยาอูลิลอัลบาบละอัลละกุมตุฟลิฮูน ซึ่งมีความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอัลลอฮฺสั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศ กับทุกคนว่า สิ่งเลวกับสิ่งดีนั้นน่ะย่อมไม่เท่าเทียมกัน แล้วว่าของดีกับของเลวนั้นไม่เท่ากันนะ ก็พูดกันง่ายๆว่าของดีนะมันย่อมเหนือกว่า เราต้องคำนึงเราแยกก่อนนะครับว่าของดีกับของเลวนะครับ ตกลงว่าอัลลอฮ์บอกไม่เท่ากันไม่เท่ากันนี่เราสามารถจะตอบได้เลยแสดงว่าไม่เท่ากันใครนี่เหนือกว่า แล้วก็ว่าของดี และแม้ว่าความมากมายของสิ่งที่ชั่วนั้นน่ะได้ทำให้ท่านพึงพอใจก็ตาม เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าของเลวนั้นจะมีมากแค่ไหนทำให้เราพึงพอใจ เราทำงานนี่โดยการที่ไปขายสิ่งเสพติดหรือไปขายน้ำเมาหรือไปเล่นการพนันเราได้มา มากมายมากกว่าการที่เราทำงานโดยการอาบเหงื่อต่างน้ำเราไปเล่นการพนันวันหนึ่งเราได้มาหมื่นสองหมื่น แต่เราทำงานได้มาวันหนึ่งแค่1,000 บาท อันนี้แหละ อัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานว่า ของเลวนั้นมันจะมีมากทำให้เจ้าพึงพอใจแค่ไหนก็ตามวันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่าของดีของดีย่อมเหนือกว่า ถึงแม้ว่าจะน้อย นะครับ ก็พูดกันง่ายๆว่าในกระเป๋าของท่านนะ ท่านมีแบงค์ดีนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนี้ สัก100 บาท ถามว่ามันมีค่ามากกว่าแบงค์เก๊ที่ท่านทำขึ้นมาเองเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนไหม มันไม่เท่ากันเรามีแค่1,000 บาทนี่เหนือกว่าแบงก์ปลอม ที่ทำมันขึ้นมาเองผิดกฎหมาย จะกี่หมื่นกี่แสนก็ตามพึงพอใจโอ้โหจำนวนมากซื้อของได้เยอะแยะก็ตาม สู้ของที่ถูกต้องคือ1,000 บาทไม่ได้หรอกครับ นี่เราจะต้องหัดให้ลูกหลานของเรานี่มีความเข้มในเรื่องนี้ เพื่อที่เขาเนี่ย ไม่ได้อยู่กับเรา เราไม่ได้เป็นผู้กำกับ ติดกับตัวเขาแต่เขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตในรูปแบบไปแยกแยะอะไรด้วยกับตัวของเขาเองได้ เนื่องจากเขาได้รับความรู้ความเข้าใจไป เราอย่าลืมนะครับลูกของเราไม่ได้อยู่กับเรา24 ชั่วโมง ในแต่ละวันเขาจะต้องไปพบเพื่อนฝูงไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปพบกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ แต่เขาอยู่กับเรานั้นเวลามีน้อย เราไม่ได้กำกับอยู่ข้างหลังเขาอยู่ตลอด ฉะนั้นเขาจะต้องไปเผชิญกับปัญหาต่างๆ ทั้งดีและทั้งไม่ดี แต่เขาสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็เนื่องมาจากการที่เราได้ให้ความเข้าใจกับเขาไปตั้งแต่ที่บ้าน คือผู้ฝังชิปไปเรียบร้อยเลย และในเมื่อเขาไปเผชิญกับสิ่งดีเขาเห็นเลยอ๋ออันนี้ไม่ดี เขาไปเผชิญกับสิ่งดีเขา ยอมรับเลยว่านี่สิ่งดีเขาต้องทำนะครับเรื่องนี้เราจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจนะครับในเรื่องของการที่ว่าเรานี้จะต้องแยกแยะให้ได้ เพราะอัลลอฮ์นี่บอกว่าถึงแม้ว่าความ มากมายของสิ่งที่เลวนั้นน่ะแต่ทำให้เราพึงพอใจแน่นอน นะครับคน ขายสิ่งเสพติดเนี่ยน่าพึงพอใจวันหนึ่งได้ มากมายเดือนหนึ่งได้หลายแสนหลายล้าน อย่างที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่ทุกวันหรือออกมาในรูปแบบการ เสนอผลประโยชน์ในการที่ร่วมหุ้นกันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่เราได้ยินอยู่และกำลังเกิดขึ้นอยู่อีกหลายราย ในรูปแบบของการที่ว่า เพียงแต่ดูโทรทัศน์ในการโฆษณาบางอย่างนะครับนี่เป็นการหลอกลวงกันบางอย่างนะครับ ดูกี่นาทีกี่ชั่วโมงกี่ครั้งเราจะได้ผลตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้ เอากันง่ายๆอย่างนี้นะครับ นี่แหละเป็นงั้นถึงแม้ว่าสิ่งที่ได้มานั้นจะมากทำให้เจ้าพึงพอใจแค่ไหนก็ตาม อัลลอฮ์บอกว่า ไม่เท่ากันนะของดีหรอกครับเพราะของดีนี่ย่อมมีคุณค่ามากกว่า และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับว่าจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดเห็นไหมครับตรงยำเกรงก็คือระมัดระวังไม่ให้ถลำไป ผู้มีสติปัญญาทั้งหลายหมายว่าคนมีสติปัญญารู้จักใช้สมองคิดนะครับ มันก็ไม่สามารถจะที่จะถลำไปได้เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ ตรงนี้แหละครับท่านพี่น้องทั้งหลาย มันเป็นเรื่องที่อยากจะได้นำเรียนกับท่านว่า เราไม่อยากจะให้มีการ ถูกหลอกลวงกันหรือทำอะไรในรูปแบบที่ ง่ายๆในอัลอิสลามดำเนินชีวิตอย่างง่าย แต่อิสลามไม่ได้เคยให้ ดำเนินชีวิตเป็นในรูปแบบการมักง่าย นะครับมักง่ายก็คือไม่คิดไม่อะไรเลย คนเราฉลาดอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ ต้องเป็นคนที่เฉลียวด้วย ก็หมายความว่า สิ่งเหล่านี้ที่มันจะมาให้ เราเป็นผลตอบแทนที่มันมากมายเนี่ยเราฉลาดเรารีบไปร่วมเขาก่อน แต่คุณเฉลียวบ้างไหมครับว่าทำไมเขาถึงได้ให้มากขนาดนี้ ทำไมเขาถึงได้ เอามาจากไหนเอามาที่จะให้หยิบยื่นให้กับผู้ที่ร่วมเนี่ย มากขนาดนี้นี่เราต้องเฉลียวแล้วนะครับ คนเราอย่าลืมนะครับเราจะต้องเป็นคนที่ มีความรู้สึกในรูปแบบที่ว่า อย่ารู้สึกเพียงแต่เหมือนเข็มอย่างเดียวก็คือเอาได้ อย่างเดียว นะครับเราจะต้องเป็นคนที่รู้จักว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เอ๊ะทำไม มันเกินกับความเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเกินกับความเป็นจริงนี่ก็ทำให้เราได้เกิดความเฉลียวขึ้นมาทันทีว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีซะแล้ว และอีกประการหนึ่งอย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวถ้าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ เป็นไปได้เป็นเรื่องที่ดีเนี่ยแสดงว่ามันจะถึงเราไหมเพราะเรานี่เป็นคนที่เหมือนคนหางแถวแต่ต้นแถวหัวแถวเขาอยู่ไหนทำไมเขาไม่ได้รับ ทำไมถึงเลยมาถึงเราเราก็มีเรื่องที่ทำให้เราเฉลียวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เราจะต้องเป็นคนที่มีความเฉลียวในเรื่องของที่เกิดขึ้นและจะฝากอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอย่างนี้ว่า วะอะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูละวะฮซะรูฟะอินตะวัลไลตุมฟะอะละมูอันนะมาอะลารอซูลินา อัลบะลากุลมุบีน และพระเจ้าจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และจงเชื่อฟังรอซูลเถิด และพึงระมัดระวังไว้ด้วย แต่ถ้าพวกเจ้าผินหลังให้ ก็พึงรู้เถิดว่าแท้จริงหน้าที่ของรอซูล ของเราคือการประกาศอันชัดแจ้งเท่านั้น นี่แหละครับ เราอย่าลืมว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ระมัดระวังอยู่ตลอดเราจะต้องเอาอัลลอฮ์รอซูลเป็นที่ตั้งในรูปแบบที่เราจะดำเนินชีวิต ถ้าเราได้มีความเข้าใจอย่างนี้อินชาอัลลอฮ์เราก็จะเป็นผู้ที่ ไม่ถลำไปในเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เราจะเป็นผู้ที่ทำดีไว้แล้วสิ่งดีนั้นก็จะไม่หลุดไปจากเราก็จะเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์นะครับจึงขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงได้พบกันในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the The wider world, Islam is here for us.